สวัสดีค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ กล้วยตานีด่างนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อนี้ออกหลังสุดแต่ว่า ออกมาแบบสวยสุดเลยนะคะ นะคะ กล้วยตานีด่าง ก็ทำคลิปหน่อเล็กๆไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ ยิ่งกลางใบก็จะยิ่งสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะรู้ว่าเนี่ยค่ะ เขาด่างสวยมาตั้งแต่เล็กนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อแรกที่ออกมานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มด่างมากขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีลายที่ต้นด่าง แล้วนะคะ อันนี้เป็นค่อนข้างที่จะด่างน้อย แต่ว่าด่างทุกใบ ไม่มีใบไหนที่ไม่ด่าง แล้วก็ยิ่ง โตด่างก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะคะ นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นหน่อที่สองค่ะ ตัวนี้ก็ออกมาก็ด่างตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ทุกใบก็จะด่าง เยอะๆทุกใบนะคะ นะคะ ยิ่งกลางใบก็จะยิ่งด่างเยอะขึ้นนะคะ นี่คือต้นแม่เขาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้กล้วยตานีนะคะ นะคะ ด่างนะคะ กล้วยตานีก็เป็นกล้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าหาก ใครที่สนใจที่จะซื้อกล้วยด่างนะ เพราะว่าราคาน่ะค่อนข้าง ยังไม่แพงเท่ากับกล้วยตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็การให้หน่อด่างเนี่ยของเขาจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ดีมากๆเลยนะสำหรับกล้วยตานี ถ้าคนเริ่มต้นก็แนะนำว่าให้ซื้อพวกกล้วยตานีไปก่อนนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจ เป็นตัวแรกที่นุ้ยซื้อมาสำหรับการปลูกกล้วยด่างนะคะ นะคะ สวยจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใคร เริ่มหัดเล่นกล้วยด่าง อย่างแรกก็แนะนำว่าตานีด่างนะคะ นอกจากเราขายหน่อได้นะคะ แล้วก็เม็ดเนี่ยของตานีเราก็สามารถขายได้ด้วยนะ นะคะ ลองดูค่ะ ลองสะสมกันดูนะคะสำหรับ กล้วยด่าง นะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ด่าง อันนี้หน่อแรกนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ด่างแล้ว ด่างน้อยๆแต่ก็ด่าง ด่างทุกใบ ไม่มีใบไหนไม่ด่างนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วด้วยนะคะสำหรับ กล้วยตานี ลองหากันมาปลูกดูนะคะ นี่ก็ไม่ก็ปลูกแบบธรรมดานะ อันนี้ก็เป็นดินบนทรายเหมือนที่เคยบอกไปนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำก็เลยเอาพวกเศษใบไม้เนี่ยค่ะ มาคลุมโคนแต่ถ้าใครมีเศษ ฟางก็มาคลุมได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะตอนกลางวันบ้านนุ้ยแดดร้อนนะไม่ค่อยมีฝนแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไงวันนี้นิกก็ลาไปก่อนพาเพื่อนๆมาชมตานีด่างเท่านี้ละค่ะ วันนี้นิกก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ